สวัสดีพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักสู่ทนครับผมช่องต้นวิมลชัยระเบิด Official ครับ อีลาออกแล้วพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้อยู่ท่าคันโทกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง งานเจ้าภาพ นะครับ โอ้ ว่าเป็นคนสิบ่หลายหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ แต่ไปเว้นบ่หลายปานใดนะครับเด็กๆมากก็หลายอยู่นะครับช่วงอีลาออก นะครับ ยืนหุ่มหน้าเวทีคือเก่าครับพี่น้อง
เสียงว่ามือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ สอนหางเครื่องเมื่อกี้นะแม่
เป็นอย่าง
มันไส้แถวพอ
โอ้ผู้ชายแท้ตัวเนาะ
พี่ตายแล้วก็เต้นว่าแม่หญิงเนี่ย
เออธรรมดาเพลงหวานเนาะ
โอ้ย
ผู้ใดบอกกับของร้องเพลงแบบนี้
พ่อร้องเพลงแบบนี้อยู่เสียงลากับเกือบแม่นบืนบ่ไปเมื่อกี้
แม่นแล้วเมื่อคืนไปมวนจะน้ำรถแห่ผมไหมเนาะ
ขอเสียงแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะ โตยงบ่เนาะแม่
เมื่อเท่านั้นประเทศนี้
โอ้
เอาประชาสัมพันธ์หาเจ้าของกุญแจรถเด้อผู้ใดลืมไว้หลงไว้นะครับมารับเอานะครับแล้วก็ยอดแจ้งยอดเงินที่
ห่วย
ลูกหลานออกไปหาพี่หาน้องร่วมต่อยอดต่อสายบุญน้ำไอ้ไส้แล้วน้ำเนาะนะครับทางเจ้าภาพทางพี่สามพร้อมพี่เอ่อพร้อมคณะกรรมการเจ้าภาพสุภูสุคนนะครับได้ยอดทั้งหมด หกพันสองร้อย บาทนะครับอนุโมทนาบุญน้ำเด้
สาธุผู้ใดสาธุขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะจ้า
อ นะครับ
เออว่าแต่เรื่องรางวัลที่หนึ่งปุ๊บปั๊บโหลดเนาะแม่เนาะ
คันว่าว่าถือว่าที่หนึ่งและสิบว่าสาธุนับบัดที่นี่
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ มามีศูนย์เก้าปังใช่ไหมจ๊ะรอบหน้าเอาใหม่นะจ๊ะแม่จ๋า
ได้ยังไม่ให้กันมาเนี่ย
โอ้ เลขยังอีกบันนี้แม่ต้องหวดเก้าเพิ่นกับเพิ่นใจเพิ่นอยู่ ขอบคุณค่ะจับได้ค่ะ อันนี้ทันไหม ทัน
ทันไม่ทัน
ใช่ ทัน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 อยู่
ทัน
โอ้ขอบคุณค่ะขอบ <laughs> ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ โอ้ขอบคุณจากสวนคุณแพรวานะคะ คุณซ่าทุเรียน
เออ
ปแตงโมบ่
บ้านโพน
ใบมันบอกค่ะ
อืม
ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เซลฟี่ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ
ขันไทยลงไปมันมันย้อนแสงตัว
อัน ถ่ายรูปแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ไม่มาล่ำเนี่ยเด้อผู้ใดถ่ายก็ได้
มั่นใจในความสวยของบ่ต้องใส่ดอก
บ่แมนหมอลำมีแต่ผู้เยอะๆเด้ขึ้นเทิงเวทีนี่ จ้า หันไปแล้วแม่
ได้ล่ะ
อีแม่กับสิซุ่มคักซุ่มแน่เนาะแม่เนาะ จะบอกให้นะคะเด้อ อันอีพ่ออีแม่อย่าว่ากันเด้อคันมีกินหยังส่งไป
ไม่อย่าง
อาจารย์ดนตรีเพิ่นว่าอาบน้ำได้นี่
โอ้ยมื้อนี้อาบอยู่เป็นพยานและอยู่มื้อนี้น้ำดีดีบ่สิเป็นน้ำวัดน้ำโรงเรียน
ว่าแม่นบ่ค่ะ โดยเฉพาะมือกลอง
ยันเตา อุ้ยอันนั้นอาบมื้อละสามเที่ยพุ่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อม้วนม้วนกันต่อกันแล้วกันค่ะ เฮ็ดจังใจจังสิบืนลองได้บัดนี้เสียงแฮงบ่มีอยู่ โอ้ยแบ่งหักเลยบ่ค่ะขอบคุณพี่ชัยด้วยนะคะ แบงค์สีม่วงออกแล้ว ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ อันคันได้แบ่งเท่านี่แฮงสีม่วนคักอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร โอ้ ลาออกที่หลังก็เลยได้สุดท้ายหมูสติอุ้ยน้อยอยู่ในแนวเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ไปหม่องใดไปทางใดก็นั่งเอาเงินจังซี่ล่ะพี่น้องครับเนาะสะออนสะออน
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ โอ้ยจำเดี๋ยวหน่อยก็มีแห้งไว้สัน
เออ เต็มตะกร้าอาญะคือเก่าพี่น้องเอ
คือใจ้
ยนี่เอาก็บ่เบิดแต่ละหม่อง
สิขาดฮักครั้งได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง
นี่ครับ
อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่สมกับมาอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผูกไฟสาเน้นผูกแขนมนต์พลา เอ็ดบุญด้วยความเจ็บผูกแขนนั้นด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าได้เด้อจากสักหนึ่ง ขอเสียงผู้สาวใส่เสื้อแถมปุ๋ยทางกาฬสินธุ์ได้แล้ว โอ้ย เต็มพญาอยู่ตัวนี้ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะจ๊ะ อาบน้ำไก่อยู่แต่ท้องนา คงว่ามีปัญญาสิพาไอไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด น้องมันบ่เทคือจังผู้สาวในเมืองตกแรงมาก็หาลอใส่เบ็ด ยานสิเห็นให้อายอายคน ห้องห่างก็ยานมันบ่สมบ่สมอายดอกนา คนเคยเตรียมตัวนะจ๊ะที่รักจ๋า วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไปทางใด สิเอา น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดก็แค่กระเป๋าข้างทางอีแม่ก็พายังตลาดนัดวันเสาร์ น้องขี่รถข้างมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา น้องยันแต่อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน โอ้ยเป็นหยังสองคนนี่ให้เงินบ่ครบจักบาทได้นี่ โอ้ยเนาะ เฮ็ดให้มันครบเนี่ยซะนาเกิดมาสิได้รอน้ำเขาอีบ่ ขอบคุณค่ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อผู้สาวเด้อ วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดให้ มีแค่ใจ จากไปทางใด สิเอา คันแท้ตัวนี้ น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดก็แค่กะเพราข้างทางอีแม่ก็พายังตลาดนัดวันเสาร์น้องขี่รถข้างมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา น้องยานแต่อาย โอ้ฮะโอ้ น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดก็แค่กระเป๋าข้างทางอีแม่ก็พายังตลาดนัดวันเสาร์น้องขี่รถข้างมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อิหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอา น้องยานแต่อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน ยานแต่ อายสิบ่ฮักอีผู้สาวบ้านบ้าน โอ้ สิเต้ยแต่หัวเว้นเดี๋ยวแม่สมน้ำหนาว่าซั่น ขอบคุณค่ะ เสียงว่ามือสดๆอีกรอบละกันค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้ออีเมียขอสมน้ำหนามาว่าสัน สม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 น้ำหนา ลองได้ดีกว่าหมอลำอีกนะสิบอกให้ว่านี่โอ้ยเนาะ จะเมนมากมวนเนาะแม่เนาะอยู่น้ำกันจะสอดแจ้งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อตามหาบักหลาอายุสิบแปดปีทางนี้มีบ่เนาะ โอ้ย ไอ้สิบแปดปีบ่อย่าว่าเถอะ คนนี้ยังสิบแปดปีมาผู้ตีแท้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ตัวแฟนมาจากไหนเมื่อกี้น่ะต้นสบับเพิ่นก็ร้องไปแล้วเนี่ยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามพี่น้องครับขอบคุณทุกแรงแชร์ทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ
โอ้ยอย่าให้คนปลอมๆร้องดอกพ่อ <laughs>